เมกาโฮมเมกาโฮมเมกาโฮมของดีๆ
เมกาโฮมตลาดนัดช่างมาแล้วมาแล้ว ถึงเวลารวมตัวกันอีกครั้งในงานตลาดนัดช่างและคนทำบ้าน งานเดี่ยวที่จัดขึ้นเพื่อช่างมืออาชีพ ผู้รับเหมาและคนทำบ้านตัวจริง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคมนี้ จัดหนักโปรแรง ทั้งลด ทั้งแจกจุใจ ตลาดนัดช่างและคนทำบ้าน สิบสอง วันเท่านั้น
ถูกใจคนทำบ้านตัวจริงเรามีทุกสิ่งที่เมกาโฮม
ลดแรงสินค้าราคาพิเศษลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสมาชิกช่างลดเพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าร่วมรายการ
กาโฮมเมกาโฮมของ
รับเลยคูปองส่วนลดท้ายใบเสร็จสูงสุด เก้าร้อย บาท เมื่อช็อปครบตามเงื่อนไข
คุณต้องการมีอยู่ในร้านเมกาโฮม
รับบัตรกำนัลเพิ่มอีก มูลค่าสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท
ใครๆเข้ามาก็อยากซื้ออยากจ่าย
ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สบายๆ นานสูงสุด สิบสอง เดือน ด้วยบัตรสินเชื่อ Mega Home First Choice ยังยังไม่หมดครับ แจกฟรี คูปองส่วนลด ห้าร้อย บาท สำหรับ ห้าร้อย ท่านแรก เฉพาะเพื่อนใน ไลน์ และ Facebook Mega Home รีบแอดไว้เลย สมาชิก Home Card ใช้ หนึ่งพัน คะแนน แลกรับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท คุ้มหนักจัดไม่ยั้ง ที่ตลาดนัดช่างและคนทำบ้าน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคมนี้ ที่เมกาโฮม สาขาขอนแก่น ถนนมิตรภาพ ติดโฮมโปรขอนแก่น ตรงข้ามตลาดอู้ฟู
ถูกใจคนทำบ้านตัวจริงเรามีทุกสิ่งที่เมกาโฮม
เมกาโฮมตลาดนัดช่างและคนทำบ้าน ลดหนักจัดเต็มเพื่อช่าง มาที่เดียวครบจบทุกงานช่าง ไม่ว่าจะเป็นช่างก่อสร้าง ช่างฝ้า หลังคา ช่างกระเบื้อง ช่างประปา ช่างไฟ ช่างแอร์ ช่างสี ช่างไหนๆก็คุ้ม สมาชิกช่างลดเลย สามเปอร์เซ็นต์ และช็อปครบรับส่วนลดท้ายใบเสร็จสูงสุดรวม เก้าร้อย บาท
ใครๆเข้ามาก็อยากซื้ออยากจ่าย
คุ้ม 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 คุ้มแบบตะโกน นอกจากงานช่างแล้ว ของใช้ในบ้าน เครื่องนอน เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ออกกำลังกาย อุปกรณ์งานสวน ก็ขนกันมาลดแรง และยังมีสินค้าโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สินค้าซื้อคู่ถูกกว่าอีกเพียบ พิเศษเฉพาะที่เมกาโฮม ตลาดนัดช่าง และคนทำบ้านเท่านั้น จัดใหญ่ จัดเต็ม ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ถึง ห้า มีนาคมนี้ ห้ามพลาด
จะขอบริการด้วยใจ ให้
ตลาดนัดช่าง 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 โปรเด็ด ราคาดี แบบนี้ต้องที่เมกาโฮม สอบถามสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้ได้ที่แผนกบริการลูกค้าเมกาโฮม สาขาขอนแก่น ถนนมิตรภาพ ติดโฮมโปรขอนแก่น ตรงข้ามตลาดอูฟูเมกาโฮม ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้าง ถูกดี ครบ จบทุกงานช่าง
จะขอบริการด้วยใจ ให้คุณ เพื่อคุณ ที่เมกาโฮม